สวัสดีครับเอวิถีคนเดินดินครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับพูดนะครับนบมือกระจออยู่น้องนัททำอะไร
สวัสดีค่ะ น้องนัทค่ะ
น้องนัทครับผม
น้องนัทโตปลาดุกค่ะลุงเน่าปลาให้คุณพ่อค่ะ
อ๋อ น้องนัทดังเบิ้งปลาครับพี่น้องพอดีแต่พอเล่าไปส่งของพี่น้องเนี่ยครับ ได้ เนี่ยครับมีแต่บักง่ายๆเลย ได้มาจากสุพรรณครับ ของฝาก ก็ คิดเมนูบ่ออกพี่น้องว่าเสียที่หยัง เนี่ยครับ อันคิดออกคอมเมนต์ไหมแล้วพี่น้องว่าปลาตัวใหญ่ๆเนี่ย เฮ็ดหยังจังสิแซ่บครับปลาค่อ ตัวโลกว่าครับอันนั้นก็เกือบโลพุ่นละ ตัวโลกว่าสองตัวนี่ครับขวดโซดามึง พูดนะพี่น้อง ใหญ่เลย เฮ็ดหยังกินจังสิแซ่บเนาะบัดนี้ ก็ ลอง คอมเมนต์มาพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง อยากให้เฮ็ดเมนูใดบอกมาเลยพี่น้องเดี๋ยวสิจัดให้เบิ่ง ต้มยำมันก็สิเปื้อนๆไปเนาะเฮ็ดอิหยังเนาะนะ มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องคิดหา มื้อนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดครับค่ำแล้วพุ่นน่ะ ไปเอ้ยไปเอ้ยอันนี้กล้องมันสิแจ้งจังหน่อยพี่น้องแต่ว่ามันค่ำแล้วครับ6 โมงแล้ว สิไปหาซื้อผักซื้อหยังมันบ่ทันขี้คร้านไปครับคนหลายมันอันตราย นี่ครับปลาค่อ เรื่องพี่น้องเป็นตาสะอ่อนนี่มีตัวยังไง กินเบ็ดรุ่นนี้เนาะบ้านปันเด็กน้อยเล่นน้ำนะครับรุ่นนี้ แต่ลองคอมเมนต์มาเบิ้งครับอยากให้เฮ็ดเมนูอย่างให้เบิ้ง นะครับ อันนี้ก็สิขังไว้ก่อนพี่น้อง วิธีขังปลากะ เนี่ยครับบ่ต้องใส่น้ำหลายครับบ่อย่าให้ ท่วมดังมันหลายปานใดนี่ให้หน่อยๆเพราะหน่อยๆจังซี่ครับปลาเขาสิบ่ตายครับเขาสิทนขังไว้ได้หลายมื้อครับ เนี่ย คันขังน้ำหลาย บ่กี่มื้อก็ตายพี่น้อง เนี่ยขังอย่าให้ท่วม ดังหลาย ก็ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยว ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมคอมเมนต์มาเด้อเสียให้เบิ่งครับเนี่ยโอ้บอกไงได้สะออนนี่ดีพี่น้อง พี่กับพี่ครับปลาค่อ พ้อกันคลิปหน้าครับผมเนี่ยครับ นี่จะใส่บักโลเลย พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ